กับร่างกายด้วยอาหารมื้อเที่ยงจาก ซี พี ครับ ซึ่งงานนี้เพื่อนๆคงเห็นบรรยากาศบนโต๊ะอาหารเงียบเหงาไปสักหน่อยนะครับ ก็เลยนึกสนุกครับ แกล้งอำน้องโบให้มีเรื่องฮากันสักทีหนึ่งนะครับ
ไปติดใหม่
ไปติดไปใครไปติดไหนกูมาติดประตูโกหกแน่เลย
โกหกทำไม เดี๋ยวผู้ใหญ่โกรธเร็ว
ไปแล้ว
เพราะ ไม่เพราะเขาซีเรียสซีเรียส
ประตูไม่เปิดจริงๆจริงอ่ะเมื่อกี้โกหกเกณฑ์
ไม่ ไม่เพราะ
กินมันไปมาแล้ว ก็เมื่อกี้ทำไม
นั่นแล้ว
ทำไมเปิดไม่ได้อะ
เร็วเร็ว
จะทำยังไงประตูมันเปิดไม่ออกอ่ะ ก็เมื่อกี้ไม่หัวเราะ
ออกเข้ามาเอา
ไม่รู้
พอรู้ว่าถูกแกล้งก็ทำเอาน้องโบของเรานี่บนอุบเลยทีเดียวละครับ
ใช้เพื่อนเล่นป่ะใช้เพื่อนเล่นป่ะ ใช้เวลาเล่นอะไรบ้างป่ะ
หลังจากแกล้งอำน้องโบจนสาแก่ใจกันแล้วนะครับสองหนุ่มแต๊บและกีก็นึกสนุกขึ้นมาใหม่ครับผมโดยการเปิดโรงละครแต่งนิยายสดประกอบเปียโนโดยมีเพื่อนๆมารับบทเป็นนักแสดงจำเป็นครับ
หญิงสาวขาโตคนหนึ่ง
เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามา
เดินเข้ามา
เดินเข้ามาแบบไงพี่
แบบสะพื้นสถาน
ฮะ
แบบพื้นสถาน
แต่ก็มีความสุขว่ะพี่
มีไหม
แล้วสุดท้ายเป็นไงพี่
สุดท้าย
ขาแดน
เขาปวดขา
ปวดขา
ปวดขาจนปวดร้าวมาก อารมณ์ย้อนนึกถึงตอนที่เขาอยู่กับพ่อแม่เขา
อยู่กับพ่อแม่
พ่อแม่เขาคอยประคบประหงม ดูแลขาเขาเป็นอย่างดี จนวันนี้ เขาอยู่ด้วยตัวของเขาเอง เขาแบกรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว นางฟ้าองค์หนึ่ง ค่อยๆลอยลงมาจากสวรรค์ พบกับมารร้าย
มาร้าย
เกิดการต่อสู้กันขึ้น
เสียดายแกรนด์เปียโนมาก
สามแสนจะทำให้เรามีความสุข
เพลงนี้ตลกอ่ะ
เพลงนี้ตลกดี
เอาตายไปเข้าผับแล้วก็ตายอ่ะมันอยู่แล้ว
ฟัง